สำหรับดิสโมหนังงูที่สุดแสนจะสวยหรูและอลังการนะคะน้องเอ๋ก็จะเริ่มต้นที่สีเทางูเหลือมบริเวณหลังนะคะพี่ๆขา ไม่ใช่สวยธรรมดาสิสวยอลังการมากโดดเด่นมากพี่ๆงานตัวนี้นะ มีตั้งแต่ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสนเลยค่ะ เป็นงานที่แบบซื้อบ้านได้เป็นหลังซื้อรถได้เป็นคันโอแม่เจ้ากระเป๋าอะไรจะยอดนิยมหรูหราแล้วก็แพงแพงแพงขนาดนั้น ค่ะแล้วหน่อยก็นำหนังงูแท้มาผลิตดิสโมรุ่นนี้ให้กับพี่ๆนะคะอ่ะสีเทางูเหลือมนะคะพี่ๆค่ะกว้างสิบสี่นิ้วโอ้โหใหญ่มากค่ะกว้างสิบสี่นิ้วนะคะส่วนสูงจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วความหนาด้านข้างก็จะอยู่ที่ห้านิ้วสีเทาค่อนข้างเรียบหรูดูดีและคมเข้มมากเลยพี่ๆค่ะหนังงูนะไซส์เท่ากับน้องเอ๋นะสูงเท่ากับน้องเอ๋นะคะพี่ๆแล้วก็หนาเท่ากับน้องเอ๋พี่ๆลองหาดูแล้วซับในเป็นหนังวัวแท้พี่ๆลองหาดูเอากันแล้วกันเนาะที่ซับในที่จะเป็นหนังงูเหมือนของน้องเอ๋นะเนาะเออไม่ใช่ซับในเป็นหนังวัวเหมือนของน้องเอ๋เนาะเฉพาะค่าซับในเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สองพัน นะจ๊ะเออพี่ๆเห็นน้องเอ๋ขายกระเป๋าช้อปปิ้งหนังวัวไหมใบละพันแปดอันนั้นสิบสี่นิ้วใช่ป่ะเออ สูงเก้านิ้วแต่อันนี้มันสูงสิบนิ้วโดยค่าเฉลี่ยก็สูสีกันนะอย่างน้อยๆต้องมี สองพัน เนาะเฉพาะค่าซับในใช่ป่ะแล้วด้านนอกอ่ะจริงๆ สองพัน เอาไม่อยู่หรอกหนังงูแท้เนี่ยพี่ๆค่ะไหนจะค่าแรงค่าฟอกใช่ไหมค่าเลี้ยงอีกอันนี้มันเป็นงูเพาะพันธุ์น้องเอ๋อ่ะจัดให้กับพี่ๆพิเศษเพียงใบละ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะก่อนอื่นจะให้พี่ๆดูนะให้พี่ๆดูงานแบบนี้หลักแสนทั้งนั้นเลยงานหนังงูทั่วโลกแพงมากพี่ๆค่ะงานหนังงูทั่วโลกแพงแพงนี่ราคาใบเล็กๆนะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทอันนี้ใบเล็กๆนะพี่ๆเอาลองหาราคามาเพิ่มเติมสิขนาดใบเล็กๆนี่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแต่ของน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆ ห้าพันเก้าร้อย บาทใบใหญ่ขนาดเนี้ย พี่ๆขาถ้าสนใจแคปภาพทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลย มันไม่สะใจมันต้องให้ดูอย่างนี้ มันต้องให้ดูอย่างนี้ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนังของน้องเอ๋สวยมากจริงๆสีก็สวยและความประณีตของเนื้องานก็คือสวยอลังการมากนะคะพี่ๆขาดูก้นกระเป๋า สวยสุดพลังเกิดเลยค่ะต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้พี่ๆชมเป็นสีธรรมชาติงูหลาม พี่ๆขาดูใบนี้ใบนี้ได้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะคะ อ่ะโอเค ดูค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท คือกระเป๋าหนังงูทั่วโลกคือแพงค่ะ แล้วของด้วย อันนั้น อันนั้นคือไซส์เล็ก แต่อันนี้คือไซส์ใหญ่ อันนั้นแสนกว่า แต่ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ ห้าแสนกว่านะคะ รุ่นเนี้ย น้องเอ๋ทำให้กับพี่ๆ ห้าพันเก้าร้อย บาท งานผลิตมาใหม่ล่าสุด งูหลามธรรมชาติ สิบสี่ นิ้วซับในหนังวัว ต้นทุนในการผลิตคือสูงแบบ อื้อหือ คือทั่วโลกอะค่ะ ไม่มีถูกหรอก ไม่งั้นเขาก็ไม่ขายกันใบละ สามหมื่น ห้าหมื่น ใบละแสน ใบละห้าแสน พี่ๆ ต้นทุนมีแต่ มีแต่แบบหลายหมื่นบาทอะ ต้นทุนต้องมีหลายหมื่นบาท เขาถึงขายราคาหลักแสนหลายแสนกันนะพี่ๆ งานตัวเนี้ย เอาจริงๆ อ่ะดูสีธรรมชาติ พี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แคปภาพทักแชทมาได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งน้องเอ๋ได้เลยค่ะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกคลิปนะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ โอ้ยเสียงออดอ้อน <laughs> เสียงออดอ้อนจังเลย อ่ะใส่สายสะพายให้ดูค่ะ รุ่นนี้ โอ้โห ทุกคน สวยหรูอลังการมากที่สุด ขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อย ต้นทุนไม่มีน้อยลงค่ะ มีแต่ขึ้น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 นะคะ พี่ๆค่ะ ต้นทุนมีไหมเลี้ยงงูแล้วต้นทุนถูกลงค่าน้ำค่าไฟยิ่งตัวใหญ่ยิ่งกินเยอะยิ่งต้องอ้อยดูแลอะไรเยอะแยะมากมายเชียว พี่ๆค่ะซับในจะเป็นหนังวัวแท้สีดำเหมือนกันทุกใบเนาะ อ่ะ เปิดให้ดูอีกใบหนึ่ง ดูนะคะ ด้านข้างมีกระดุมเก็บขอบเก็บมุมนะคะ นี่ค่ะ ด้านในใหญ่โตมโหฬารอลังการมาก เฉพาะค่าซับในของเรานั้นก็ฟาดเข้าไปหลายบาทแล้ว ต่อไปค่ะ น้องเอ๋ให้ชมเป็น อืม อะไรจะสวยคมเข้มดุดันและส่งพลังขนาดนี้ ใส่สายสะพายก็ดูดีนะคะ แบบไม่ใส่สายถือก็สวย ใบเนี้ยงูเหลือมยักษ์ระดับอนาคอนดาต้องมี แปด ปี สิบ ปีขึ้นไป เลี้ยงให้ได้ แปด ปี สิบ ปีนี่มันไม่ใช่เวลาน้อยๆนะคะ พี่ๆระดับนี้ก็ใหญ่ไม่รู้จะใหญ่ยังไงแล้วนะ อ่า สำหรับงูเพาะพันธุ์นะคะ สำหรับงูเพาะพันธุ์ระดับนี้ก็ใหญ่ไม่รู้จะใหญ่ยังไงแล้ว ถ้าชอบความคมเข้มของกระเป๋าใบนี้เนาะ งูเหลือมใบนี้เป็นหลังงูเหลือมนะคะ พี่ๆ ลวดลายสวยชอ โอ้ผิวหนังสวยคมเข้มชอพี่ๆขาดูค่ะ โอ้โห โอ้โห พี่ๆขาดู ดู ดู แม่เจ้า โอ้โห วางงานสวย วางงานสวยมาก สุดยอดมาก พี่ๆขาเนี่ยน้องเอ๋แทบ อยากจะเอาดอกไม้ใส่พานเนี่ยไปหาผู้ผลิตเลย คนถ้าจะวาดหนังให้ได้อย่างนี้พี่ๆต้องวาดแบบรักลูกค้าถึงขีดสุดเลยนะ อันเนี้ยเวลาน้องเอ๋รีวิวกระเป๋าหนังงูนะคะพี่ๆน้องเอ๋จะพูดถึงขบวนการหรือขั้นตอนการผลิตอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่เราจะจับวางตรงไหนล่ะให้ได้หนังสวยสุดขีดสวยสุดพลังเกินเนี่ย เราจะต้องจับวางตรงไหนอะไรยังไง คือถ้าคนวางหนังไม่เก่งไม่ฉลาดเนี่ยนะพี่ๆทำงานออกมาไม่ได้สวยขนาดนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะวางหนังได้สวยแบบนี้ลายสวยแบบนี้ ดู ดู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  โอ้โห เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องฉลาดด้วยค่ะพี่พี่คะ เนื้องานมันฟ้องจริงๆนะคะ เอ่อ เวลารีวิวเนี่ยพี่พี่มันรีวิวแบบความภาคภูมิใจมันรีวิวด้วยความสุขมากๆเลย อ่า ต่อไปสี อี ทู ค่ะ เรียบหรูผู้ดีผู้ดี เห็นลายงูเหลือมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สีแฟชั่นยุโรปค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ แถบยุโรปเนาะ เป็นสีเทาผสมสีน้ำตาลผสมสีเขียว พี่ๆคะ นอกจากทีมวาดหนัง ทีมวาง pattern สุดยอดแล้ว ทีนี้พี่ๆรู้ไหมคะ ทีมฟอก หนังงูของแต่ละที่เนี่ย จะมีผิวสัมผัสที่ไม่เหมือนกัน นะคะ แต่ละโรงแต่ละโรงเขาจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน เหมือนร้านส้มตำเลยค่ะพี่ๆขาสูตรใครก็สูตรมัน แต่สูตรของนะคะของน้องเอ๋นี่ ของโรงงานที่ผลิตกับน้องเอ๋นี่ ผิวสัมผัสต้องอะไร ต้องนุ่ม ต้องละมุน ต้องไม่หยาบ เออ ถ้าเกิดหยาบนะคะ ไม่ใช่ของเรา <laughs> ผิวสัมผัสก็คือบ่งบอกถึงงานฟอกที่ดีและมีคุณภาพและบ่งบอกถึงระยะเวลาด้วยค่ะ บ่งบอกถึงระยะเวลาคืออะไร ระยะเวลาก็คือผิวเนี่ยถ้าฟอกได้ดีฟอกได้นุ่มผิวสัมผัสไม่สากเนาะก็แสดงว่าเขาต้องใช้ระยะเวลาในการฟอกนานนั่นเองค่ะ ต่อไป น้องเอ๋ให้ดูเป็นสีบลูยีนค่ะพี่ๆค่ะอ่าช่วงแรกน้องเอ๋ก็จะโชว์เป็นหลังนะหลังว่ามีสีอะไรบ้างนะคะพี่ๆค่ะ พอเราเห็นเนาะ การวางหนังที่สวยงามตำแหน่งหนังที่ถูกต้องเราต้องเน้นต้องย้ำต้องเจาะรายละเอียดเข้าไปเพราะแต่ละที่เขาไม่ได้มีพื้นฐานหรือมาตรฐานในการผลิตหนังที่เหมือนกันนะคะพี่ๆขามาตรฐานในการผลิตหนังเนี่ยแต่ละที่ไม่เหมือนกันทำไมน้องเอ๋ต้องบอกเพราะว่าถ้าเกิดพี่จะจ่ายแพงกว่านี้หนูขอสวยกว่านี้หนูขอซับในแพงกว่าหนูนะพี่ๆนะอ่ะสีบลูยีนหลังงูเหลือมค่ะ ทีเนี้ยพี่ๆเห็นไหมคะงานหนังที่สวยผิวสัมผัสที่นุ่มแล้วพี่ๆดูนะเกล็ดแต่ละเกล็ดเนี่ยให้พี่ๆดูใกล้ๆคือเกล็ดน้องเอ๋จะไม่มีแหงนโผล่ขึ้นมาเลยนะบ่งบอกถึงขั้นตอนขัดสีฉวีวรรณค่ะถ้าฟอกดีไม่พอนะคะยังต้องนำไปขัดด้วยเครื่องขัดลูกแก้วด้วยเพื่อให้ผิวหนังสวยเกล็ดทุกเกล็ดเรียงเหมือนเสื้อผ้าต้องรีดนะคะแต่หัวลูกแก้วมันไม่ได้ใหญ่เหมือนเตารีดนะพี่หัวเล็กเท่านี้แล้วก็ขัดทีละแถวทีละแถวกิ้งไปกิ้งไปกว่าจะได้หนังแต่ละผืนที่สวยขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่รักค่ะดูความสวย ห้าพันเก้าร้อย บาท มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สีนี้นะของจริงสวยมากนะคะ ของแถมช่วงนี้เป็นขาจระเข้แท้น่ารักน่ารักค่ะ นกเอ๋ก็พูดเหมือนเดิมแหละก็ข้อมูลมันเหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนไป แล้วก็ต้นทุนก็ไม่ได้ถูกลงด้วย แล้วมันหายากด้วยนะคะสำหรับนกเอ๋คือสวยและทรงคุณค่าตลอดไม่ไม่สามารถหาอย่างอื่นมาทดแทนได้จริงๆนะคะพี่ๆหามาแถมให้พี่ๆได้นี่ถือว่าโชคดีแล้ว ต่อไปค่ะ สี ฟ้างูเหลือมหลัง ให้พี่ๆดูแต่ละจุดแต่ละจุดไปแล้วเนี่ยพี่ๆลองดูสิ สวดทรง สวดทรงนี่ก็ผลิตจากช่างที่มีประสบการณ์และมีความปราณีต กระเป๋านกเอ๋จะดูสวยและมีชีวิตชีวานะคะ ดูไม่เบี้ยวดูได้ center ดูดูมีจิตวิญญาณอ่ะเห็นไหม งานมันจะความรู้สึกอ่ะมันเหมือนมีชีวิตอ่ะพี่ๆเข้าใจ feel น้องเห็นไหมกระเป๋าที่ทรงสวยดูพลิ้วดูเป็นทำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรดูสวยดูหรูดูมีชีวิต กับกระเป๋าที่ดูทื่อๆพี่ๆมองออกไหมมองจากในกล้องมองออกไหมอ่ะอ่ะดูของเลยเนี่ยมองด้านข้างเป็นไง เออ balance ไหมล่ะเออมองจากด้านข้างอย่างนี้เป็นไงเอออย่างเงี้ยอ่ะมองด้านหน้าเออเห็นไหมคะส่วนทรงองค์เอวอ่ะถ้าเปรียบเสมือนเนาะช่างที่ผลิตงานได้อย่างสวยงามแล้วก็ปราณีตเนี่ยก็เปรียบเปรียบเปรียบเทียบเสมือนเอ่อผู้หญิงที่มีรูปร่างสวยหุ่นดีได้สวดได้ส่งอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะพี่ๆค่ะนอกจากเปรียบเทียบให้เห็นเฉยๆนะว่ากระเป๋าเนี่ยมันก็เหมือนคนละค่ะถ้าทำออกมาดีๆเนี่ยสวดทรงองค์เอวมันสวยนะพี่ๆสีฟ้างูเหลือม โอ้โหสีสวยโดดเด่นสะดุดตาลวดลายสะดุดใจใหญ่โตมโหฬารอลังการมากนะถ้าจะจ่ายแพงกว่านี้ขอใหญ่กว่านี้นะคะ ขอผิวสัมผัสนุ่มกว่านี้ ถ้าจะจ่ายแพงกว่านี้ขอซับในแพงกว่านี้ค่ะ <laughs> เพราะหนูใส่ให้สุดพลังเกิดขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อยต้นทุนน้องสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นตลอดเลยสีชมพูค่ะเนี่ยเราทำสีให้เนี่ย สวยทุกสีนะคะ เอ่อความสวยของสีก็ไม่เป็นสองรองใครลวดลายที่สวยงามนะคะเกิดจากการวางหนังที่วางหนังอย่างไม่กลัวที่จะสิ้นเปลืองนะคะวางอย่างตั้งอกตั้งใจคนวางหนังคนทำงานต้องเกิดความรักในงานถึงขีดสุดนะคะพี่ๆความรักในงานเนี่ยแปลว่าอะไรความรักในงานแต่ถ้าใจมันไม่รักเนี่ยงานมันออกมาไม่สวยหรอกค่ะงานลายสเปะสปะถือว่าเป็นหนังงูตรงไหนก็วางได้แต่งานนกเอ๋เนี่ยคือต้องวาง center ทุกใบทุกสีแล้วก็ทุกรุ่นด้วย ไปต่อกันที่สีต่อไปที่ล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะคะพี่ๆผลิตมาใหม่ล่าสุดสีส้ม สีส้มใครไม่รู้ ว่าเป็นสีของแพง iPhone ตอนนี้ใครถือโทรศัพท์สีส้มคือดูรวยเลย กับคือสีส้มมันเป็นสีคนรวยเลยนะตอนเนี้ย แม้แต่กล่อง Hermes พี่เห็นไหมเขาก็ยังใช้สีส้มเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์เขาเลย แบรนด์ที่แพงที่สุดโทรศัพท์ที่แพงที่สุดยังใช้สีส้มเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะใช้สีสดๆ สีสวยๆ ยิ่งแต่จะเพิ่มความโดดเด่นและมีพลังงานดึงดูดขั้นสูงสำหรับสีส้มนะคะพี่ๆค่ะสนใจอะ สนใจแคปภาพทักมาค่ะ แล้วพี่ๆจะไม่ผิดหวังในความสวยความสดโดดเด่น ทั้งเรื่องของหนังชิ้นหนังต่างๆ ที่น้องเอ๋ทำให้กับพี่ๆอย่างตั้งอกตั้งใจทีมงานผู้ผลิตนะคะ กับงานที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นไม่เหมือนใคร ต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้ดูเป็นบริเวณท้องบ้างนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง สีเหลือง เจ้าแม่แฟชั่นไม่ควรพลาดนะคะ เจ้าแม่แฟชั่นไม่ควรพลาดเลยจริงๆค่ะ ด้วยประการใดๆทั้งปวง ถ้าเกิดว่าพี่ๆมีกระเป๋า คือผู้หญิงเราอะเสื้อผ้าก็ไม่ได้มีตัวเดียวอยู่แล้ว ถูกไหมคะ กระเป๋าก็ไม่ได้มีใบเดียว เหมือนเป็นอวัยวะอีกหนึ่งของร่างกายไปแล้ว แล้วเป็นอะไรผู้หญิงกับกระเป๋านี่เป็นอะไรที่เป็นของคู่กัน ไม่ใช่แค่ข้าวของเครื่องใช้ แต่บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยและรสนิยมนะคะ รสนิยมการใช้เครื่องหนัง เห็นไหมคะ ดาราเซเลบมหาเศรษฐีทั่วโลก แล้วแล้วแล้วถ้าเราชื่นชอบแบบเนี้ยรสนิยมเราก็เป็นแบบใดล่ะคะพี่ๆคะซึ่งของพวกนี้มันไม่ได้มีทั่วโลกนะ ไม่ใช่คนที่อยากได้ก็จะได้นะ เพราะว่าราคาทั่วโลกมันแพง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 มากๆนะโอ้โหพี่แพงสุดๆ ที่ไหนก็ไปดูราคาได้เลย ทีนี้สีสันพี่ๆคะถ้าเกิดพี่ๆมีสีเรียบๆเยอะอยู่แล้ว ต้องการความสนุกความสนานความสุขโดดเด่นเชิดเลิศสวยไม่เหมือนใคร สีเจ้าแม่แฟชั่นสำหรับสาวๆที่แต่งเนื้อแต่งตัวเก่งนะคะ มีรองเท้าหลายสี มีเสื้อผ้าหลายสี มีกระเป๋าหลายสีหลายใบ แต่ถ้าเกิดพี่ยังไม่มีหนังงู และพี่ไม่มีสีเหลือง ขอแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าของจริงน้องสวยมาก ของจริงน้องโดดเด่นมาก โอ้โห หนูได้ไม่มีคำจะบรรยายจะบอกกับพี่ๆแล้วค่ะ คือสวยเวอร์เกิน สวยเกิน สวยเกินเหตุ ต่อไปสีเขียวตองแฟชั่นนี่ก็อีกหนึ่งสีค่ะ ที่ของจริงคือปังมากสวยมาก ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทอะ แล้วซับในขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้พี่ๆขาก็ลองเช็คลองดูได้ เพราะว่าขนาดใบเล็กใบน้อยยัง สามหมื่น สี่หมื่น น้องเอ๋เนี่ยทำเต็มที่ทำสุดพลังเกิดเลยนะ ลงทุนเยอะกำไรน้อย เพื่อหาของสวยๆมาให้กับพี่ๆในราคาสุดแสนพิเศษ เชื่อเถอะว่าหาไม่ได้จากที่ไหนแล้ว พี่ๆขาหาไม่ได้จากที่ไหนแล้วพี่ดูก้นกระเป๋าหนูดี โอ้โห อันนี้คือคือฟาดท้องแบบน้อยนี่ก็ท้องนี่ก็ท้องนี่ก็ท้อง ท้องก็ตรงกลางเขาก็จะเกล็ดใหญ่ ถ้าเล่นท้องก็คือเราจะเห็นเกล็ดใหญ่ๆแบบหืมตีคู่กันเลยสวยเวอร์ ต่อไป พี่อยากได้เขียวนะ แต่เขียวตองพี่ยังใจไม่ถึงอย่างเงี้ยอ่ะพี่เอาเขียวขี้ม้าไปค่ะ สีนี้เนี่ยของจริงสวยแล้วก็ละมุนมาก ดูสีสุภาพมากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ สีเขียวขี้ม้านะคะ ท้องงูเหลือมค่ะ อ่ะดูความสวย ความเนี้ยบ พี่ๆดูเกรดสิโอ้โหทั้งสวยทั้งเนี้ยบนะ หนังงูแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยแบบว่าโอ้โหหนูหนูพูดคำว่าสวยไปกี่ร้อยรอบแล้วก็ไม่รู้พูดไม่ขาดปาก เคยเห็นผู้หญิงสวยไหมคะ ถ้าน้องเอ๋เจอแม่อ้ำน้องเอ๋ก็คงจะต้องพูดสวยไม่ขาดปากอะคือกระเป๋านี่ก็อารมณ์ feel เดียวกันเลยนะคะ อยู่กับของสวยของงามเห็นเมื่อไหร่โอ้สวยจัง เดินอยู่ในร้านเนี่ยค่ะ มองเอ้าสวยจังโอ้โหสวยจริงโอ้โหอยากให้ลูกค้าได้เห็นจังเลย น้องเอ๋นะ พี่ๆจะครั้งเจอน้องเอ๋ครั้งแรก พี่ๆจะ สงสัยอะไรอะน้องเอ๋เข้าใจหมดนะคะการที่พี่จะซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งอะเนาะราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเทียบกับกระเป๋าทั่วๆไป แน่นอนว่ามันจะฟังดูเหมือนราคาสูง แต่ถ้าเกิดเทียบกับกระเป๋าเอ่อ ประเภทเดียวกัน ถ้าเทียบกับกระเป๋าประเภทเดียวกันที่เป็นหนังงูเหมือนกันเนี่ย ของหนูก็ถือว่าถูกที่สุดในท้องตลาดแล้ว แต่ว่าคุณภาพหรืออะไรน้องเอ๋มั่นใจที่จะบอกกับพี่ๆว่าของหนูไม่แพ้ใครนะ คุณภาพเอยซับในหนังเอยต้นทุนในการผลิตของเรา ก็คือผลิตให้อย่างแบบพรีเมียมเกรด A บวกบวกบวกทุกขั้นตอนนะคะ ราคาเนี่ยของน้องเอ๋ก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ ถ้าเป็นงูเพาะพันธุ์นะ ย้ำว่าถ้าเป็นงูเพาะพันธุ์แล้วใส่ซับในหนังวัว มั่นใจที่จะบอกกับทุกคนว่าของหนูถูกที่สุดในประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะ ก็คือมันไม่ได้มีงูแพะพันธุ์ <laughs> แพะพันธุ์ <laughs> มันไม่ได้มีงูเพาะพันธุ์อย่างเดียวนะ ก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าทุกรุ่นที่หนูผลิตให้กับพี่ๆนี่ก็คือต้องแจ้งเข้าไปในกรมป่าไม้ทุกรุ่นนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้ดูเป็นบลูยีนค่ะ บลูยีนลายท้องค่ะ ท้องหนังงูนะคะ ของแท้ของสวยนะพี่ๆนะ ถ้าเทียบกับชิ้นงานเดียวกัน ที่เป็นหนังงูเหมือนกันค่ะ แน่นอนว่า แน่นอนว่าของหนูยังไงก็คือถูกแต่ความสวยสู้ตายพี่ๆน้องเอ๋ไม่กลัวเลยว่าครั้งแรกพี่จะเจอหนูพี่จะรู้สึกยังไง ขอแค่พี่ลองเปิดใจซื้อกับหนูครั้งหนึ่งพี่ๆค่ะ พี่ๆต้องกลัวใจตัวเองแล้วล่ะแล้วพี่ต้องมีครั้งที่สองกับหนูแน่ ถ้าพี่เคยซื้อกระเป๋ากับหนูไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ จากประสบการณ์น้องเอ๋เนี่ยสาวๆเนี่ย ถ้าคิดเป็นร้อยละนะร้อยละเก้าสิบเก้าซื้อซ้ำ ถ้าเป็นหนุ่มๆ ถ้าเป็นหนุ่มๆนะคะ ไม่ค่อยซื้อซ้ำหรอก เพราะว่าเขาใช้เข็มขัดเขาใช้กระเป๋าเขาใช้ยาวมากอะ่ะยกเว้นสาวๆเขาจะซื้อไปให้แฟนเขาสะสมบ้างนู่นนี่นั่นกระดูกท้องสีนั้นสีนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสาวๆจากประสบการณ์นะคะ ผู้หญิงที่จะซื้อกระเป๋าไปแล้วใช้ยาวๆมีแต่ส่วนน้อย ส่วนมากคือพอได้ของน้องเอ๋ไปลองใช้แล้วเห็นของน้องเอ๋แล้วเกิดความสวยมีความสุขเวลาถือไปไหนมาไหนมีแต่ความ มั่นอกมั่นใจเนาะพี่ๆเนาะเขาก็กลับมาซื้อซ้ำคือถ้าเกิดว่าจะรอให้ของน้องเอ๋พังนะพี่ๆแล้วพี่ หนูไม่มีโอกาสได้ขายหรอกถ้ารอให้กระเป๋าน้องเอ๋พัง น้องเอ๋ไม่มีโอกาสได้ขายอะค่ะ บริษัทบางบริษัทเจ๊งเพราะว่าผลิตสินค้าดีเกินไปหนูยกตัวอย่างอย่างบริษัทหลอดไฟที่อเมริกานะคะ จนป่านนี้ตั้งแต่ก่อตั้งประเทศอเมริกามาเนี่ยหลอดไฟหลอดนั้นยังไม่ดับเลยค่ะแต่ตอนนี้บริษัทดับไปแล้ว โชคดีตรงที่ว่ากระเป๋าอ่ะมันไม่เหมือนหลอดไฟหลอดไฟมันมีดวงเดียวมันพอแล้วไงใช่ไหมจะไปซื้อมาใส่เป็นเพิ่มสองสามหลอดมันก็ไม่ใช่แต่กระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดเราให้พังน้องเอ๋ไม่ได้ขายไม่ได้ขายค่ะเพราะว่ากระเป๋าหนังของน้องเอ๋เนี่ยสวยแข็งแรงทนทานนะคะพี่ๆขาสีดำก็สวยงามมากสวยแข็งแรงทนทานใช้งานแบบหืม สามสิบสี่สิบปีเครื่องหนังแต่ละใบเนี่ยมีอายุยาวนานมากขนาดนั้นเลยนะคะโชคดีตรงที่ว่าลูกค้าสาวๆเนี่ยเห็นชิ้นงานของน้องเอ๋แล้วประทับใจสวยก็เลยกลับมาซื้อซ้ำเป็นชิ้นที่สองหลายๆท่านให้โอกาสน้องเอ๋เป็นร้อยครั้งเลยค่ะมีกระเป๋าในร้านน้องเอ๋มากกว่าร้อยใบสินค้าเครื่องหนังที่เหล่าบรรดามหาเศรษฐีทั่วโลกนิยมถืออวดถือโชว์ใช้งาน สะสมก็หนังงูหนังจระเข้กระเบนนี่เขาก็สะสมกันนะ หลายราชวงศ์รวมไปถึงราชวงศ์ไทยน้องเอ๋ก็เห็นทูลกระหม่อมถือเอ่อขออนุญาตนะคะเคยเห็นนะคะถือกระเป๋า น้องเอ๋ดีใจค่ะ ถึงจะไม่ใช่งานน้องเอ๋แต่น้องเอ๋ดีใจเพราะว่าคือแบบมันเป็นที่นิยมไงคะพี่ๆเป็นที่นิยมแล้วมันก็หายากแล้วมันสวยงามอ่ะ เออไม่ว่าจากที่ไหนมันก็สวยทั้งนั้นแหละแต่ของเราจะพิเศษหน่อยคือราคาพิเศษนะพี่ๆสนใจทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะอยากได้ใบไหนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ค่ะขอบคุณนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ